มันเป็นเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นเนาะ เด่นเดะเป๊ะปังดังเวอร์ได้รับการ โหแค่คำว่าได้รับความเมตตาจากผู้ใหญ่อะ มันก็ดีแล้วอะผู้ใหญ่ดังกล่าวเนี้ย มาจากความดีด้วยซ้ำที่คุณได้ทำมานึกออกปะ แล้วก็ผู้ใหญ่ที่มีตัวตนอยู่ถ้าคุณทำงานในองค์กรตอนนี้ผู้ใหญ่ก็จะให้โอกาสเว้ยมันจะเป็นเรื่องราวดีๆที่คุณได้ทำดีมานะ ถ้าคุณทำดีมา คุณแตะแล้วคุณอย่างนี้เลยเว้ยปั๊บอย่างนี้เลยแต่ถ้าคุณทำไม่น่ารักมา จ้ะ วางแผนชีวิตดีๆเลยจ้ะมันเป็นช่วงเวลาของการพิสูจน์ของการกระทำของคุณใน15วันนี้นะจ๊ะ ส่วนทรัพย์สินเงินทองเขาบอกว่าถ้าคุณวางแผนการใช้ชีวิตไว้ดีแล้ว เก็บหอมรอมริบไว้ดีแล้ว วางแผนเพื่ออนาคตไว้แล้วจะโอเคมากแต่ให้ระวังเรื่องการใช้บัตรเครดิต เกี่ยวกับการใช้บัตรเครดิตมันมีอีกอย่างหนึ่งที่พี่ฝนอยากจะบอกว่าถ้าตอนนี้นะคะการใช้เงินเล็กๆน้อยๆเนี่ย ที่มันไม่ก่อเกิดประโยชน์หลายๆครั้งอย่างเช่นเอฟของไว้แล้วไม่ได้ใช้ อันเนี้ย อะไรที่พอมันเห็นโปรโมชั่นแล้วมันเพลินนิ้วพี่ฝนทำไงดีมันเอฟไปแล้วนึกออกป่ะ อันเนี้ยก็ต้องยึดนิ้วไว้ก่อนไม่ใช่ว่าไปเอฟแล้วไม่ได้ใช้มันจะกลายเป็นของเกลื่อนเต็มบ้านนะเจ้าคะคนวันพฤหัส ขออนุญาตที่จะพูดถึงโอกาสที่คุณจะได้รับก่อนเลยนะเจ้าคะ โอกาสที่คุณจะได้รับทั้งคุณเป็นพนักงานในองค์กรหรือคุณเป็นเจ้าของกิจการเองก็ตามเนี่ย ยอดขายถ้าเป็นเจ้าของกิจการมันจะมาเรื่อยๆมันจะมาแบบ เรื่อยๆแบบไม่ขาดสายในช่วง15วันนี้เป็นช่วงเวลาแห่งคุณจะต้องเพิ่มเติมการบริการการให้การขายของแบบ มีคำพูดที่น่ารักอะค่ะมี wording ที่ดีไม่ได้แบบ สวยเลิศเชิดหยิ่งอะไรกับลูกค้าอย่างเงี้ยนะคะ มันก็จะทำให้คุณน่ะรู้สึกว่ามียอดขายที่มันกระเตื้องได้ ไปในสัดส่วนที่น่ารักได้ แล้วก็จะมีการเพิ่มเติม สาขาเพิ่มเติม Product เข้ามาในองค์กรของคุณไม่ถ้าคุณทำงานออนไลน์คุณจะคล่องตัวแนะนำนะคะใครทำงานออนไลน์อยู่ช่วงนี้จะไลฟ์ทางช่องทางไหนขายของเนี่ยแนะนำเป็นช่วงเช้าไปเลยแล้วก็ไปช่วงค่ำเลยอีกรอบหนึ่งเป็น2ช่วงนะคะ สำหรับพนักงานในองค์กรเองแล้วคุณจะได้รับความเมตตาจากผู้ใหญ่จากที่คุณเคยอึดอัดมาเนี่ย จะอยู่ดีๆจะได้รับการอวยยศ จะให้ โอกาสคุณมากขึ้นแล้วที่สำคัญคือได้เงินไหมพี่ไม่ใช่งานเพิ่มแล้วไม่ได้เงินได้เงินจ้ามาแล้วนะจ้า ธนบัตรเท่านั้นที่ทำให้คุณได้โบยบินมาแล้วจ้านะคะเงินทองจะคล่องตัวขออนุญาตถ้าเกิดว่าใครไม่มี ทำให้คุณใครผ่อนบ้านผ่อนรถอยู่ก็รู้สึกเอ้ยบรรเทาขึ้นนึกออกไหม มันจะดีขึ้น มันจะคล่องตัวมากขึ้น แล้วก็วางแผน เพื่อฝังไปซื้อทองเก็บไว้ได้นะคะ 40,000 ซื้อได้ไหม ซื้อไว้เก็บจ้า ซื้อทองเนี่ยเพื่อ 10 ปีข้างหน้า นะคะ มาถึงคุณพ่อคุณแม่ท่านที่เกิดวันพฤหัสเป็นอย่างไรบ้างตอนนี้นะคะ คุณพ่อคุณแม่พี่ฝนห่วงสุขภาพเรื่องอะไรสำหรับคนที่คุณพ่อคุณแม่อายุมากแล้วเนี่ยระวังเรื่องกรดไหลย้อน เรื่องการที่คุณพ่อคุณแม่นอนหลับไม่ลึก แล้วก็ทำให้แบบ อาหารไม่ย่อย อีกข้อหนึ่งก็คือการเวียนหัว การมึนงงเหมือนน้ำในหูไม่เท่ากัน มาจากอากาศร้อน แนะนำการดื่มน้ำ จริงๆนะ อากาศร้อนแล้วเหงื่อออกเยอะเหมือนมันซึมแล้วเลือดมันข้นนึกออกไหมคะ ธรรมชาติ กำลังจะบอกให้เราอะดื่มน้ำแบบมีประโยชน์ ไม่ใช่ดื่มน้ำ บอกดื่มน้ำอ๋อหนูก็ดื่มน้ำอัดลมอยู่อะค่ะพี่นึกออกปะกินชาไข่มุกอยู่นึกออกไหม กินให้ balance ไว้ก่อนดีกว่านะคะ คุณพ่อคุณแม่พี่ฝนบอกไปแล้ว เรื่องการงานอาชีพพี่ฝนกล่าวแล้ว การเงินการทองคล่องตัว คู่ครองคนรักเป็นอย่างไรบ้าง คู่ครองคนรักตอนนี้นะคะ กลายเป็นว่าคุณอยู่แบบถ้าคุณต้องใช้ความคำว่าเข้าใจให้มากๆว่าคู่ชีวิตของคุณเป็นแบบนี้ เนื่องจากความต้องการของคู่ชีวิตของคุณหรือแฟนของคุณน่ะ มันจะมีอารมณ์ที่แบบ เกรี้ยวนิดนึงอ่ะ แต่จะกราดมากมากน้อยอ่ะมันอยู่ที่ว่าคุณวางใจได้แค่ไหนในการที่จะใช้น้ำเสียงในการใช้ชีวิตคู่ร่วมกัน แต่เวลาไม่ค่อยมีเวลาอยู่ด้วยกัน งานเยอะทั้งคู่นะคะสำหรับคนโสดช่วงนี้ คนที่เคยคุยอยู่เหมือนคุณกำลังจะเปลี่ยนสถานะเป็นมีแฟนแล้ว อยู่ดีๆหายเฉยนึกออกไหม ในโลกออนไลน์หรือว่าอยู่ดีๆเจอกันกินข้าวครั้งหนึ่งแล้วหายไปเฉยๆทำตัวเองให้มีคุณค่าค่ะ ต้องรอไหมคะพี่ฝนพี่ฝนแนะนำว่าทำตัวเองให้มีคุณค่าจะรอหรือไม่รอ แนะนำว่าทำตัวเองให้อยู่แบบมีความสุขได้โดยที่ไม่ต้องไปพึ่งลมหายใจของอีกฝั่งหนึ่งอะรักตัวเองให้เป็นแบบไม่เห็นแก่ตัวทำให้คนโสดที่เกิดวันพฤหัสใน15วันนี้ ดูทรงพลังและมีคุณค่า สวยหน้าตาดีหล่อมีตังโอเค ทุกอย่างดีเลิศ ที่สำคัญในช่วงเวลานี้ ระวังเรื่องการใช้คำพูดจากคุณบอกว่านี่ก็เขมวลงมาเยอะแล้วนะ ปากไม่แซบนะพี่ฝนนะ เขมวลงมาอีกนิดนึงถ้าคำพูดดังกล่าวสร้างศัตรู อะไรที่ไม่ควรก็ไม่ควรคุยตามเหตุผลจะน่ารักกว่านะจ๊ะ ร่างกายเป็นอย่างไรบ้างนะคะช่วงนี้ให้ระวังเรื่องอาหาร อาหารกินไม่ตรงเวลา แล้วก็การท้องผูก พยายามถ่ายให้ออกในทุกๆวัน และที่สำคัญคนวันพฤหัสคะ เป็นช่วงเวลาแห่งการซัดวิตามินซี และวิตามิน B นะคะ ถ้าอยากวิตามิน B แบบไหน อันนี้เป็นนักพยากรณ์ไม่ใช่แพทย์หรือเภสัชกร ควรไปปรึกษาว่าร่างกายยูเพลียไหม ยูเหนื่อยความคิดหรือเปล่า คุณนอนหลับให้ลึกเถอะ จริงๆเป็นยาที่ดีที่สุดก็คืออยู่กับลมหายใจ กินให้อิ่ม นอนให้หลับ ถ่ายให้ออก อยู่กับลมหายใจให้มากๆ รู้สึกชาร์จแบตไม่นั่งหายใจทิ้งเพื่อเป็นการชาร์จแบตให้กับคุณ แล้วฝนบอกเลย 15 วันนี้ คนวันพฤหัสระวังแค่เรื่อง ปาก ไม่สร้างศัตรู ระวังเรื่องการใช้คำพูด การเสียดสี การพูดจาทิ่มแทงคน ลดเหลือครึ่งหนึ่งดีแล้ว ลดลงไปอีกจะน่ารัก และใช้คำพูดตอนที่เราไม่เกิดอารมณ์ จะทรงพลังสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสใน 15 วันนี้ โชคดีนะคะ